วันนี้เราลองมาตามหาวัดในฉากที่น้องลิซ่าแสดงในซีรีส์ The White Lotus Season 3 กันครับ ซึ่งซีรีส์นี้เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของน้องลิซ่าและเป็นการโปรโมทประเทศไทยที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เพราะได้ใช้ฉากในประเทศไทยในการถ่ายทำมากมาย มีอยู่ฉากหนึ่งครับ เป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้ ก็คือฉากที่มุก รับบทโดยน้องลิซ่าได้ยืนโบกรถที่หน้าวัด เพราะรถมอเตอร์ไซค์ได้เกิดเสียขึ้นมากระทันหัน ขณะนั้นไก่ต๊อกพนักงานรปภ.รับบทโดยเมธีทับทิมทอง ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี จึงรับมุกซ้อนท้ายขึ้นไป ทุกฉากทุกการกระทำของน้องลิซ่ามักจะเกิดกระแสและมีอิทธิพลต่อสังคมอยู่เสมอ แม้กระทั่งฉากโบกมอเตอร์ไซค์ที่ยกมือทำท่าคาราบาว พร้อมเพลง Made in Thailand ก็เกิดกระแสโด่งดังขึ้นมา และทางเพจคาราบาว Official ก็ร่วมแชร์ภาพนี้ด้วยเช่นกัน และรู้หรือไม่ว่าในฉากโบกรถนี้น้องลิซ่าได้โบกรถอยู่หน้าวัดอะไรเผื่อจะมีน้องๆตามไปเกาะกระแส ผมจึงได้ลองค้นหาเส้นทางนี้มาเฉลยให้รับชมกันครับ ซีรีส์เรื่องนี้ใช้ฉากประเทศไทยหลายแห่งเช่น ภูเก็ต เกาะสมุย กรุงเทพมหานคร ผมจึงได้ลองสุ่มหาบนเกาะสมุยเป็นที่แรก โดยค้นหาชื่อวัดบนเกาะสมุย ซึ่งมีพุทธสถานมากกว่า 10 แห่งด้วยกัน ผมนำชื่อวัดต่างๆมาค้นหาบน Google Map จนกระทั่งมาถึงวัดคีรีวงการาม ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงพบว่าซีรีส์เรื่องนี้ใช้บริเวณซุ้มประตูเข้าวัดเป็นฉากในการถ่ายทำครับ
White Lotus Season 3 นะ ก็มาค้นหาก่อนนะครับว่าใช้ฉากที่ไหนในการถ่ายทำบ้างก็พบว่ามีทั้งบนเกาะสมุย มีทั้งภูเก็ต แล้วก็มีทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะ ผมก็ลองสุ่มก่อนนะครับ ก็คือ search บนเกาะสมุยก่อนก็พิมพ์คำว่า วัดบนเกาะสมุย นะประมาณนี้นะ พอ search ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะ ผมก็ลองเข้าที่นี่ TripAdvisor เนี่ยผมก็ลองเข้ามาดูปุ๊บเนี่ยก็จะมีวัดต่างๆเนี่ยประมาณ 25 วัดนะ เป็นพุทธสถานมีทั้งวัดมีทั้งศาลเจ้ามั้งประมาณนั้นนะ ผมก็ search ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เอาคำนี้แหละ เช่นวัดตรงเนี้ยวัดพระใหญ่วัดปลายแหลมอะไรอย่างเงี้ยนะ copy มานะครับ แล้วก็มา search บน Google Map นะ ผมทำไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงวัดคีรีวงการามตรงนี้นะ ผมก็เอาคำนี้ไป search หา นี่ครับ อยู่บนเกาะสมุยนะ นี่ครับ ตรงนี้นะ ผมก็ลองลงไปเดินดูนะครับ แล้วก็ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปปุ๊บ ลองกดตรงนี้ดูปุ๊บ นี่ฮะ พอลงมาตรงนี้ปุ๊บ เป๊ะเลยฮะ นี่ตรงนี้นะ เป็นฉากที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ ยืนโบกรถอยู่นะครับ บริเวณตรงนี้ หน้าซุ้มประตูวัดนี่แหละ เนี่ยตรงนี้เลย เป๊ะเลย ลายเดียวกันเป๊ะเลย มีพระพุทธรูปยืนอยู่ด้วยตรงนี้นะ พระพุทธรูปยืนอยู่ตรงนี้ อันนี้มีพระพุทธรูปประทับนั่ง เป็นซุ้มเล็กๆอยู่ตรงนี้ วัดคีรีวงการามนะ สำหรับท่านที่จะตามรอยนะ ไปยืนโบกนะ ไปยืนโบก โบกมือโบกรถตรงเนี้ยนะไปตามรอยกันได้น้องลิซ่าโอ้โหเป็นวัดในท้องถิ่นเลยนะเนี่ยถนนเส้นเล็กๆเอง ในฉากนี้ก็จะมีนะเนี่ยตรงร้านค้าตรงเนี้ยเขาถ่ายกล้องออกมาตรงเนี้ย ถ่ายกล้องออกจากจุดบริเวณร้านค้าตรงเนี้ย มาที่ วัดตรงนี้ที่น้องลิซ่านะ ขึ้นรถกับไก่ต๊อกนะ วัดแห่งนี้ก็ดูประวัติแล้วนะผมลองไป search หาดู จากกรมการศาสนาเนี่ยบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันนะครับ ตั้งวัดมาตั้งแต่ปี 2240 นะ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยนะเนี่ย ช่วงพุทธศตวรรษที่ 23 นะก่อนกรุงแตกอีกนะแล้วก็ เป็นวัดเก่าแก่มาเรื่อยมานะนี่เป็นประวัติอย่างนี้นะแล้วก็ มีหลวงพ่อเริ่มนะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปที่น่าจะเป็นรูปที่3เดี๋ยวดูกันนะ นี่ครับหลวงพ่อเริ่มเป็นเจ้าอาวาสรูปที่3เป็นพระเกจิดังของวัดแห่งนี้ นี่ฮะก็ประวัติคร่าวๆประมาณนี้นะครับยังไงถ้าเกิดว่า อยู่บนเกาะสมุยจะไปตามรอยนะตามรอยน้องลิซ่าแล้วไปยืนถ่ายรูปโบกมือทำท่าคาราบาวก็ที่วัดแห่งนี้นะ